วันนี้จะมาพูดเป็นเหรียญ25ตังค์นะครับ25ตังค์ทองแดง ของร9นะที่ทำมาเนี่ย อันนี้ก็เวลาคนเขาโทรมาถามผมโทรศัพท์ว่ามันรับซื้อทางปีไหนอะไรเงี้ย เหรียญนี้ บอกเลยนะว่าเหรียญนี้ไม่ได้ดูที่ปีครับผมไม่ต้องดูปีเพราะมันไม่มีปีให้ดู <laughs> อันนี้ คือคนนี้เราซื้อเข้ามานะครับคือเหรียญ สไลด์นั้นข้ามไปก็ได้นะพี่มัน เราจะยกตัวอย่างเหรียญสักปีหนึ่งที่ผลิตขึ้นมานะครับก็คือ เหรียญ25ตังค์ ทองแดง เดี๋ยวก่อนพี่25ตังค์ทองแดงเนี่ย ปีที่ผลิตน้อยที่สุดนะ คือปี51น้อยที่สุดนะคือปี51คุณรู้ไหมว่าจำนวนการผลิตเท่าไหร่ประมาณ93ล้านเหรียญ มหาศาลอ่ะ93ล้านเหรียญคืออันนี้คือปีที่ผลิตน้อยที่สุดนะครับคือพูดง่ายๆว่าจำนวนการผลิตขนาดเนี้ย ประเทศไทยยัง มีจำนวนประชากรนะครับไม่เท่ากับจำนวนเหรียญที่ผลิตออกมาเลยคือเอาง่ายๆว่าเฉลี่ยออกมาแล้วคุณมีกันทุกคนเนี่ยเหรียญ25ตังค์ปี51ทองแดงนะครับ นี่คือเหรียญที่ผลิตน้อยที่สุดในบรรดาเหรียญ25ตังค์ทองแดงนะ แล้วปีที่มากที่สุดเนี่ยคือปี 2560 เป็นปีสุดท้าย ที่ผลิตเหรียญของในหลวงรัชกาลที่9ออกมาซึ่งจำนวนการผลิตประมาณ470ล้านเหรียญ มหาศาลผมบอกเลย คือมีหลัก10ล้านแค่ปีเดียวที่เหลือ100อัพ คือพูดง่ายๆว่าเป็นเหรียญที่ถ้าคุณเจอ25ตังค์ทองแดงไม่มีปีไหนมีราคาไม่ต้องเสนอเข้ามาครับไม่รับนะครับ แต่ เหรียญที่ผมเอามาให้ดูเนี่ย เป็นเหรียญที่เราเคยทำคลิปไว้นานแล้วแล้วก็อธิบายเวลาเขาโทรมาถามอะไรเงี้ยเราจะบอกว่าเฮ้ยเหรียญมันไม่ได้ดูจากพศไงเหรียญเนี่ยเวลาเราดูเช่นหัวก้อยหันไปทางเดียวกันเราจะรับซื้อ หัวก้อยหันไปทางเดียวกันก็เคยได้มานะขวางอะไรเงี้ยรับซื้อแต่ราคามันอาจจะไม่ได้แพง 5,000 ครับแต่เหรียญเนี้ยเคยได้มาเหรียญหนึ่งเมื่อนานมาละ นะครับแล้วอันนี้เป็นเหรียญที่2ที่ได้มานะครับมาก่อนปีใหม่คือเหรียญที่เป็นหัว2ด้านแบบนี้ นี่คือเหรียญ หัว นะครับวันนี้ก็ใครดูไลฟ์ตอน บ่ายๆก็น่าจะเห็นพี่หนุ่มไลฟ์อยู่ ครับวันนี้เราได้เข้ามา1เหรียญนะครับ เป็นเหรียญที่อันนี้ก็คือซื้อไว้สะสม นะครับ สำหรับเหรียญหัวหัว นะครับ25ตังค์หัวหัว ก็ ใครมีก็เสนอเข้ามาได้นะครับถ้าแท้ก็รับซื้อไม่จำกัดจำนวนนะเหรียญพวกเนี้ย ไม่ต้องไปดูพศครับเพราะมันไม่มีพศให้คุณดู เห <laughs> รียญนี้ คือมันมีทั้งหัวทั้งสองด้านเลยครับไม่มีแบบด้านก้อยนะครับดังนั้นคุณไม่ต้องไปดูพศนะครับ คือเอาเป็นว่ามันเป็นเหรียญ25ตังค์เลย เพ<laughs> ราะว่าขนาดเหรียญมันเท่า25ตังค์หนักอยู่ประมาณ 1.9 กรัมโดยประมาณครับสำหรับเหรียญพวกนี้ เหรียญพวกนี้แม่เหล็กดูดติดนะเป็นเหรียญทองแดง ข้างในเป็นไส้เหล็กแล้วก็หุ้มด้วยทองแดงด้านนอกเนี่ย เหรียญพวกนี้ไม่แนะนำให้เอาไปล้างนะครับ ไม่งั้นเหรียญคุณจะเป็นสนิมนะถ้าล้างแล้วไปใส่ออมสินอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้โหสนิมกินทั้งออมสินเนี่ย ไอเหรียญพวกไส้เหล็กอะไรเงี้ยอันนี้เป็น เขาเรียกว่าเป็นความรู้รอบตัวเนาะที่ควรรู้ไว้อะไรเงี้ยไม่งั้นมัน อย่างเช่นคุณใส่กระปุกออมสินไว้เยอะๆอะไรเงี้ยบางคนมีเหรียญเก่าๆแล้วมันล้างแล้วก็เอาไปหยอดอะไรเงี้ยแล้วข้างในบางทีมันไม่ได้มีพวก ไอตัวดูดความชื้นอะไรเงี้ย ก็สนิมกินนะเคยมีคน ฮุบกระปุกออมสินมาโอ้โหเหรียญเป็นสนิมเต็มกระปุกเลยอะไรเงี้ยนี่ก็เป็นความรู้รอบตัวนะฮะ